对不对？哇哇！哇 <laughs> 出发 ป๊ามามาน้องควินนะคะ <laughs> อะไรคะมีอาม่ามาด้วย แค่คิ้งคกสียิ้มหวานก่อนแว <She 'll. S 2> เอาเร็วมา้อย <'ll> มาวิยมีสัตว์ไว้น้ำด้วยสวิมมิ่งพูสวิมมิ่งพูว้าวประตูา <Yeah. S 2> าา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 าเลยาาาาาาาไปเาย ชอบไหมดีเลยนะอุ้ยชอบผลงี่หรอเอ้ยวิ่งเล่นดูวิ่งที้ว่ายน้ำด้วยวิ่งเล่นเหรอเราวิ่งเล่นโอ้ยตื่นเต้นไหมครับโอชี้เลยชี้ชี้ห้องน้ำห้อน้ำใหญ่แล้วก็ว้าวเป็นไงสระน้ำว่ายน้ำไหมสวิมมิ่ง ใช่สวิมมิ่งอุ้ยดูที่ตามป๊าป๊าไปดูดิควีนควีนตามป๊าป๊าไปเร็วไปอีสป,ป๊าป๊าเปิดเปิดเดี๋ยวไปอีสป,ป๊าปป้าไปคไปไปเดินเล่นทะเลกัน<ป>มาเร็วมาเดินมาเร็วไปเดินเล่นทะเลกัน ไปค่ะโอ้ยพี่ควินตื่นเต้นมากควินเห็นมามกเหนลองลงลงอ่ะเดี๋ยวเดียวก่อนลองหรอ บึ้นบึ้นยังไงบึ้นบึนบ้นบึ้นบึ้นกลัวกลัว บนทรายแล้วก็มาเล่นทะเลยังไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกนะคะควินควินควินบอกพี่ๆทุกคนี่พร้อมหรือยังควิ Queen, Are น Are you readyAre you readyReady เอาเปล่าเนี่ยอะไรทะเลไงบีชโ okay. อเคครั้งแรกนะคะดูนะคะแต่เอาให้ทุกคนเดาว่าเขาปวดไว้กลัวหลักติ๊กหลักติ๊กซังพูดมาว่ากลัวได้เลย<อ>หรือเปล่าว่ากลัวไม่กลัวกลัวไหม เดี๋ยวคอยดูนะน่าจะนะน่าจะกลัวนะพีนกลัวปะเลเร็วป้าลงก่อนนะดูปะป้าดูปป้าโอ้เย็นจังเอาปะตกใจคำแรกที่พูดก็คือตกใจค่ะอันนี้เร็วปะป้าดีโอ้ชอบไม่กลัวมามาเขาจะกลัวเสียงแม่ดิโอ้ว

ก่งมากเลยตบมือให้หน่อยค่ะเย้หยิมๆชิ้ชอบดีว่าชอบว่ันี้คืเลซีบีดไหมซีบีดเอาอีกเอาอีกไหมเอาอีกเดิไป เลยไม่กลัวนะคะเย่ย่หน่อยเย่เดี๋ยวดูสิหน้าเด็กเก่งหน่อยยิ้มดิไหนโชว์ยิม้มสิยิม้สมสิยิ้มสิไหนสไม้เก่งจระยาเสียงเ้าเออเก่งมากเลยโอเคยังเปรไปะเปเล่นทรายดีกว่าไปไปเล่นทรายขึ้นบกเล่นทใส่ปะเดี๋ยวรอให้นำปลาดโดนก่อนโอเคอนะคะโอเคอนะโอเคนะ 哈哈哈哈哈。<laughs> <laughs> ไ,นนไปกินเบรไฟาสเบรไฟาสไหนคุณเขาดูหน้านี้ตื่นหรือ,อยังปิง่นเตงตื่นหรือ,อยัง,งกึก้นมอร์นิ่งกึ้นมอร์นิ่งนี้องจุูกจุ๊บอาม่าอาม่าคิดถึงอมาม่า <c oughs> ตอนนี้อาม่าเรานำกันไปแล้วนะคะค,<ห>คะตื่นปุ๊บนี่คึกเลยเราจะลังเดินไปกินเบรไฟาสที่โรงแรมนะคะคีนจริงๆที่นี่เขามีคิดขับด้วยนะเฮ้ยคิดขับอยู่ไหนครับ อยู่ข้างหน้านี่งไงเดี๋ยวตรงนี้นข้างหน้าห้องนี้ค่ะแต่ว่าน่าจะปิดอยู่มึนๆนี่แถวๆนี้เราเคยสงสัยคงไม่ได้เล่น <c oughs> ว่ายนน้ใน้ใหออองอเย,ยังไม่ได้ไว่ายน้ำเลยยังไม่ได้ว่ายน้ำที่ห้องเลยนะคะตั้งแต่มาว่ายแล้วใครว่ายมีปปาว่ายได้อยู่คนเดียวเ <c oughs> นี่ยตอนเนี้ยค่ะ ่าถึงแล้วนะคะห้องอาหารของเราค่ะเรามาพักกันวันอาทิตย์นะคะคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผัดผัดครับฮะผัดผัดครับผัดผัดกอต้มเหรอคะนี่ไหนไหนโชว์ถุงมือดิ นี่นะคะเพื่อสุขภอนาำไมที่นี่ใส่ถุงใส่แมสก์เลยนะคะมี่ก็ต้องแม่ข้ต้มหมูหม,มีข้าวต้มหมูมี่เข้าต้มหมูอยากให้น้องควินนะอโอเคปนะ,ะตักเลยนะตักเลยก็ได้ดน้องควินกินข้าวต้มหมูนะลูกอาม่าอ๋มมาออาม่าสั่งอะไรคะเนี่ยให้อาม,ม่าโชว์หน่อยโอ้โหไม่ส้องได้กินไม่ไหมคะ อ๋อเอาเอาอันนึงมาใช่ป๊าป๊าดูป๊าดิป๊าตักอะไรเป็นโพสด้ป๊าเป็นโพสหิวยังอายุทางกร่อายุทางกร่ทำนี้อายุท่าไรนี่นีผลไม้ถ้าขนามกินไม่ได้ อันนี้นะคะโซนทางไปคิดขับค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าอ๋อน,นี่ค่ะมีให้เพนนี่นะคะเอนติง้งมีบอร์บลเล็กๆ อันนี้ถือว่าก็พอเล่นได้อยู่นะคะก็ดูอับนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ก็ใช้ได้อยู่พอเล่นได้นะคะอ่าไปเดี๋ยวเราไปไว่ายน้ำกันก่อนดีกว่าอันนี้นะคะคิดแอคทิวิตี้นะคะมีเฟรมเพนติ้งมีมเดลเพนติ้งแบล็คเพนติ้งแคนด์ลเจลนะคะอันนี้คือเสียตังค์โอเคไปดีกว่า อันนี้ทางไปห้องนะคะเราพักที่นี่นะคะเป็นพูลวิลล่านะคะสำหรับสองห้องนอนอเรามาพักกันในคืนวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์นะคะหคืนคนเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะโซนนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงนะคะแล้วก็เงียบสงบดีนะคะแล้วก็ทางนี้ก็คือเดินตรงไปที่ทะเลได้เลยนะคะ ฝั่งพูวิลล่าของ2ห้องนอนนะคะจะอยู่ฝั่งเดียวกับทะเลนะคะแต่ถ้าเป็นพูสวีทที่มันเป็นตึกใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างอะคะ่ะจะอยู่กับอีกจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะต้องข้ามถนนมาแล้วถึงจะมาเจอฝั่งนี้นะคะอ่านี่ค่ะเราพักกันที่พูวิลล่าเนะคะเบอร์เจ็ดอ่าไป ハハハハ アハハハ。<laughs> <laughs>